ก็บอกให้แกว่าเอาเข้ารูปได้อีกนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ฝากติดตามหน่อยนะคะช่องเจนากกตูมเนาะ
<laughs> มีผีบ้ามาเล่นบ้านเจนานะคะวันนี้นะ นี่ไง ดูหน้าสิ ปิ่นมาหน่อย
คนไทยเหรอปิ่น
เอฟ ซีใครจำได้ก็ดูเอานะคะ
คอยงาม อีต่อมไปสิเลยเฮ้ย
วันนี้เจนาจะมาตัดผ้าถุงนะคะ
สิเลยเอาผ้าถุงมาโซ่ขนู
นี่ไงคะ
ย่าย่าผ้าถุงมาโซ่ขนู
เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้นะของค่อยตัดเองใส่เอง
โอ้ย
ค่อยนะ นักเลงค่อยพอเด้อ
แล้วผ้าผ้าถุงที่ค่อยขายเนี่ยเรียนย่ายอันอัน
อันนี้เป็นผ้าไหมนะคะ ตัดเสร็จแล้วเมื่อวานนี้
อันนี้ผ้าไหมเหรอ
ผ้าไหมมัดมีไหมแท้นี่แหละ
ไหมแท้ไหม ไหมมันหมี่เหรอ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปใส่ให้เขาดู ผ้าไหมมัดหมี่
ดูดูดู ผ้าไหมมัดมี่ ผ้าที่เขาสมมาค่อยเด้ออันนี้เด้อ
จะไปเป็นแม่ลามพื้
โอ้ยค่อยเป็นเป็นป้าเขาน่ะ เป็นป้าไทยสารคาม
เป็นป้าเฮ้อ
ป้าอีนายยายน้อย
เบิ่ง
อ่ะสวย สวยงามมากเลยค่ะเนี่ย รอบเอวสามสิบเอ็ดนะคะ ตัวยาวเท่าตาตุ่ม
รอบเอวสามสิบเอ็ดหรอ
มันใส่ไม่ได้หรอกขี้ผงเจ้าใหญ่
แล้วเอาผ้าถุงอันนั้นมาตัดได้ไหมเขาจะเอาสีดำมาตัดไหม
โอ้ยไปเธอพากันขี้ลายมันละ
อันนั้นได้เข็มมุดปักอยู่บอก
ไม่มี ไม่มีแต่เจ้าใส่ไม่ได้หรอก
ใส่ได้ยาย
เออ เอจะซิบกันหาดพลเด้อกันเพื่อนได้ซื้อ
โอ้ย
ขี้หลายแต่เนาะ โอ้ยแต่ละแต่ละ เอาเอาเอาสิ้นละห้าน่ะสงสารเนี่ย
เฮ้ยเห็ดเจ้าตันนั้นยืดได้ยี่บอกอันนั้นอัน เป็นหางปลาน่ะ
ได้หมด ว่าแต่เงินถึง แต่เธอเท่านะแห้งแพงเพราะ เอฟ ซี จ่ายเฮอ
วู้ ค่อยยังหรอผ้าอันผ้าถุงอันผ้าถุงที่ค่อยขายร้อยสามสิบเก้าบาทนะค่อยเรามาตัดเอ็ดเป็น เป็นแนวนี้นะ ค่อยเราเสื้อเป็นใส่ใส่ไม่ต้องใส่ผ้าไหมใส่ใส่นี่เป็นเอาเป็นผ้าถุงตัวนั้นนะมาตัด
เออ
ได้ไหม
ได้
คือเป็นตัดธรรมดาแต่ไม่ทรงไม่ทรงเป็นบอลลูนนะคือทรง
หางปลา
เออไม่ห่างปลาเท่าไหร่ ไม่ห่างปลาเท่าไหร่
กลไกแง่นแง่นหางปลาแล้วคือนาลิง
เพราะว่าค่อยจะอันเอาอันใส่ไปใส่บาตรค่อยจะมาตัดประมาณสองตัวยายสีดำกับสี
โอ้ยดีๆเนี่ยนะสิ้นนะ
สีดำ เพราะว่าค่อยมีเสื้อมันไม่ใช่เสื้อเป็นเสื้อผ้าอุ้ยน้ำผึ้งน้ำผึ้งขวดเท่าไหร่
เดือนห้า ห้าร้อยบาทค่ะ
น่ะพี่น้องพี่น้อง อุ้ยน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งแท้นะคะเดือนห้า
เฮ้ยยายนาเอามาให้ดูหน่อยดิ
แล้วเดือนห้านี่มันจะแพงกว่ากันนะคะ
เดือนห้าจริงหรือเปล่า
จริง ค่อยไม่ได้ซื้อเดือนไหน
อุ้ยพี่น้องน้ำผึ้งเด้อผู้ใดสนใจน้ำผึ้งเนี่ย
หลายมีหลายขวดเด้อ
อุ้ยวันนั้นนะมีผู้ชายมา
เอาทำไมไม่มาซื้อล่ะ
ค่อยไม่รู้ค่อยก็ไปถามหาพ่ออันไอ้แล่น่ะนะ
อุ้
ค่อยก็บอกไม่มีแล้วเดือนห้าเดือนห้าจริงปะเนี่ย
ย มัน เดือนห้าจริงๆ
น้ำผึ้งเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจน้ำผึ้งนี่เด้อ แต่ข่อยส่งบ่เป็นดอกข่อยอยากมันแตกไหม
ค่ะคลิปนี้สั้นๆนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
อุ้ยน้ำผึ้งน้ำผึ้งของบ้านบ้าน